ก็สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆ ว่าด้วยเรื่องของการไปบริจาคโลหิตครับ ก็สดๆร้อนๆเลย เพิ่งบริจาคมาเมื่อ2วันก่อนครับ ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวสายไหมเนาะ ไม่ต้องถามว่าทำไมสภาพหัวเป็นงี้นะครับ เพิ่งตื่นนอน <laughs> ก็ยังฟูๆหน่อย หน้าไม่ตื่นดีเลย ก็เริ่มเลยเนาะ ก็เมื่อวันซืนวันที่1พฤศจิกายนเนาะ ผมก็ ไป บริจาคเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่บอกไว้เนาะ แถวแถวสายไหมนะ สาเหตุที่ไปอ่ะ อันดับแรกเลยคือมันต้องไปรับไอ้บัตรคิวฉีดวัคซีนของลูก เพราะว่าหมอนัดฉีดวัคซีนเด็กโรคแบบคอตีบคางทูมอะไรเงี้ย แล้วก็หยอดแบบวัคซีนโปลิโอ แล้วเราก็แบบเพิ่งเลยวันเกิดมาไง วันเกิดเราแบบ29ตุลาที่ผ่านมาเนาะ เราก็อยากจะทำบุญด้วย ก็เลยตัดสินใจรับบัตรคิวลูกเสร็จ ก็เลยไปบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลเดียวกันเลย บริจาคเลือด นั่นแหละ ไปถึงก็ กินน้ำกินท่า เขียนข้อมูล ไปรับบัตรคิวปกติ หมอก็ ตรวจถามนู่นถามนี่ซักประวัติเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเข้าห้อง ไอเจาะเลือดเนาะ ไปนอนรอแบบลงเตียงก่อนเลยอันดับแรกฟึบ คืออาการเริ่มมาแล้วแบบ ใจเต้นตุบตับ เพราะว่าบอกตรงๆสารภาพแบบไม่อายเลยนะ เป็นคนกลัวเลือด มันเคยมีประวัติ เอ้ย มีเขาเรียกว่าอะไรวะ เหตุการณ์ ตั้งแต่ตอนเด็กที่แบบเป็นทรมาเลย เป็นบาดแผลทางจิตใจไม่แบบกลัวเลือด แต่ขอไม่เล่าแล้วกัน ก็แหละ พอไปนั่งฟึบ ใช่ไหม หมอก็แบบที่มาเจาะเว้ยเป็นหมอผู้หญิงเหมือนแบบไม่รู้ว่า เพิ่งจบใหม่หรือเปล่า หรือแบบ หรือเขาเป็นงั้นอยู่แล้ว เขาดูแบบ active alert มากเลยเว้ย แบบมา เป็นยังไงบ้างคะ อะไรเงี้ย ชื่อคุณอะไรคะ เลือดกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย ถามแบบตามหลักอยู่แล้วเวลาบริจาคเลือดเนาะ การแบบว่าถือแบบไอ้ซองถุงหรืออะไรมาผิดพลาดอะไรเงี้ย ของคนอื่นถือมาอะไรเงี้ย ก็บอกไปชื่อนี้ชื่อนี้ครับ เลือดกรุ๊ปนี้ครับ พอตรงปุ๊บ ก็นอนลงเลยอะไรเงี้ย แล้วก็คือ รอเจาะ ไอ้เราก็แบบใจตุ้มต่อมๆ เพราะเรากลัวเลือด เราไม่ชอบเห็นแบบเวลาเจาะแล้วเลือดมันพุ่งเข้าแบบสายใช่ไหม แล้วแบบเหมือนมันจะสั่นเว้ย มันจะใจสั่น ปากสั่น ดูบางทีฟันมันกัดกันขบขบกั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 บเลยนะ แล้วแบบหน้าซีดเหงื่อแตกเลยบางที กลัวไง แม่งอาการทางจิตแต่แบบ ก็บริจาคเลือด เพราะว่า ปกติไม่ค่อยไปทำบุญที่วัดบ่อยเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าการบริจาคเลือดอะมันเป็นการแบบให้ชีวิต มันจะแบบว่า ได้บุญเยอะกว่า ช่วยชีวิตคนอะไรเงี้ย ต่อชีวิตคน ก็นอนไปอะละ ใกล้หาแล้ว พอทิ้งตัวนอน ฟึบ เขาก็เหมือนแบบเอาไอ้สำอะไรวะ สำลีก้านอะที่มันชุบแอลกอฮอล์สีแบบชมพูชมพูมาเช็ดเช็ด แล้วก็แทงเข็ม มึงคิดดูเข็มมันยาวประมาณนี้นะเว้ยเขาบอกว่าเจ็บนิดนึงนะคะ เราก็คิดในใจแบบก็เคยบริจาคมาคือแบบไม่ใช่ครั้งแรกบริจาคมาแบบหลายครั้งมากแล้ว มันก็เจ็บเหมือนเดิมมาแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไรเว้ยตอนแรก พอมันเสียบปุ๊บเจ็บนิดนึงเจ็บแบบนิดนึงก็เหมือนเดิมจริงๆอ่ะมันเสียบไปนิดนึงไอ้เริ่มต้นที่เสียบนะยังไม่เจ็บเท่าไหร่พอแม่งดันไปครึ่งเข็มนั่นแหละ แบบเจ็บแบบเจ็บชิบหายโคตรเจ็บคือแบบคิดในใจอีหมอมือหนักจังวะ แล้วพอครึ่งเข็มสักพักมันดันไปปุ๊บนิดนึงนะแต่มันดันไม่ได้สุดหรอกแต่มันก็ดันไปประมาณค่อนเข็มอ่ะ พอแบบเสร็จแล้วอ่ะดันไปแบบถึงเป้าหมายของมันแล้วอ่ะ แบบคิดในใจแบบเจ็บเจ็บชิบหายเลยแล้วมึงบอกเจ็บนิดเดียวไงวะแบบไม่นิดแล้วเนี่ยโคตรเจ็บแบบแม่งเจ็บมาก คิดในใจนะเว้ยแต่แบบกูไม่กล้าโพล่งออกไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดโพล่งออกไปปุ๊บคือชีวิตกูอยู่ในมือมันตอนเนี้ย เข็มแบบมือมันจับเข็มอยู่นึกออกปะแล้วมันแทงไปแบบคือจะได้ที่มันสุดแล้วอะถ้าเกิดกูโวยวายแบบโอ๊ยเจ็บหมอมึงทำอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ คือเกิดถ้ามันหมั่นไส้กูใช่ไหมมันก็อาจจะแบบควงเข็มอะไรเงี้ยนี่แบบแขนกูคงไปเลยอะไรเงี้ยคือชีวิตอยู่ในมือมันตอนนี้ต้องแบบเจ็บแต่กูต้องแบบอดทนไว้แบบคิดในใจแบบมึงบอกเจ็บนิดเดียวอะจะแบบแม่งไม่นิดแล้วเนี่ยเจ็บชิบหาย สักพักหนึ่งปุ๊บมันก็เสร็จแล้ว แล้วมันก็ <laughs> เสร็จแล้วมันก็อะไรวะ เอาบอกอ๋อเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวกำแบกำแบเลยนะคะคือมันต้องกำแบบเพื่อให้เลือดมันไปเลี้ยงใช่ไหมให้เลือดมันแบบวิ่งอ่ะ ไปแบบไม่ไปเลี้ยงไปเข้าถุง ก็กำแบกำแบคือในแขนแบบตอนนี้มันเจ็บแบบเจ็บมากเลยอ่ะ แล้ว ก็หยิบมือถือมาไว้แชทคุยกับเมียฟ้องเมีย โอ้โหหมอแม่งมือโคตรหนักเลยเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะ แบบฟ้องแบบโหแบบหมอมือหนักมากคือกูรีบพิมพ์จนกูพิมพ์ผิดเนี่ยมึงดูในรูปได้ นั่นแหละเสร็จแล้วแบบถ่ายรูปให้เมียดู <laughs> ว่าเรียบร้อยแล้วเมียบอกไม่เป็นไรแบบคิดซะว่าทำความดีทำบุญอะไรเงี้ยอดทน ก็ผ่านไปเอายังไม่ผ่านพอปุ๊บมันเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็แปะเทปแปะอะไรเว้ยหมอมันก็บอกว่า เป็นยังไงบ้างคะถ้ามีเจ็บๆรู้สึกเจ็บๆตรงปลายเข็มอะบอกได้เลยนะคะ กูแบบในใจมาเลยเว้ยพอหมอพูดเสร็จปุ๊บกูพูดสวนทันควันเลยแต่แบบไม่ได้พูดแบบใส่อารมณ์นะพูดแบบเจ็บอะ พอพูดเสร็จว่าถ้าเจ็บปลายเข็มบอกได้เลยนะคะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บครับหมอเจ็บเจ็บคือพูดอย่างนี้เลยจริงๆกูสาบานเลยกูพูดอย่างนี้จริงๆแบบเจ็บเจ็บเจ็บครับหมอเจ็บเจ็บรู้ว่าหมอพูดว่าไงหมอบอกว่าอ๋อค่ะ แล้วแม่งก็เดินไปเลยเว้ย คือแบบในใจแบบแล้วมึงจะถามกูเพื่อ คือ อ่ะสมมุติแบบเราทำอะไรแบบทำงานบริการคนสมมุติแบบว่านี่นั่นให้คนแล้วแบบว่าถ้าไม่ได้รับความสะดวกสบายยังไงบอกได้เลยนะคะเหมือนแบบคือบอกเพื่อให้เราจะได้แบบจัดการแก้ไขให้ถูกป่ะนี่มึงถามว่าถ้าเจ็บปลายเข็มบอกหน่อย ก็บอกว่าเจ็บเจ็บครับหมอเจ็บเจ็บเจ็บเลย ค่ะแล้วเดินไป คือไม่ช่วยแก้ไขอะไรให้กูจะถามกูทำไมถามเพื่อ งงไหม อย่างงี้ไม่ต้องถามก็ได้ถ้าถามแล้วไม่ได้ช่วยอะไรครูอะไรอย่างเงี้ย จะผ่านไปสักพักนึงก็แบบเลยก็เราก็คำแบงเราเรื่อยๆไปเลือดมันก็ไหลไปได้สักน่าจะครึ่งถุงแล้วมันไปแอบดูแล้วแบบตัวเองก็ใจสั่นเว้ยปากสั่นตอนนี้แบบปากกูแบบ เหมือนคนหนาวอ่ะเหมือนคนโดนอากาศหนาวมากแล้วฟันมันกระทบกันอ่ะกึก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 หน้ากูเริ่มซีดเลยสีเริ่มแบบไม่มีแล้วเริ่มแบบออกขาวๆหน่อยเว้ย หมอ ไอหมอคนเดิมไอหมอที่เจาะเลือดผู้หญิงก็เดินมา แล้วแบบพอดีเตียงข้างๆเว้ยหมอไอคนที่เขาเจาะเตียงข้างๆผมอ่ะก็เดินมาดูถุงเลือดของเตียงข้างๆด้วยว่าเป็นไงบ้างอันนี้เป็นผู้ชายนะคนที่เดินมาดูเตียงข้างๆอ่ะแต่ไอที่หมอเจาะผมมาเป็นผู้หญิง มันก็เดินมาดูแล้วก็คุยกันที่หมอผู้หญิงก็แบบแม่งเหมือนนินทาต่อหน้ากูเลยบอก พี่เขาดูสั่นๆแปลกๆนะตั้งแต่เข้ามาแล้วคือพูดถึงผมถึงกูก็ได้นะขอพูดว่ากูแล้วกันมันได้แบบว่าอินหน่อยมันได้แบบสนุกหน่อย เขาพูดถึงกูเว้ยเสร็จแล้วหมอข้างๆก็บอกว่า พี่เขาน่าจะแบบเก่งๆกลัวๆมั้งอะไรอย่างเงี้ย และที่หมอพยานไอ้หมอคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ยมันก็เห็นแบบว่า ประวัติของเราใช่ป่ะเราบริจาคกี่ครั้งแล้ว มันก็มีเขียนอยู่เนาะหน้าถุงหน้าอะไรเงี้ยบอกแต่พี่เขาบริจาคครั้งที่39แล้วนะแต่คือเขาเด็กกว่าผมไงดูน่าจะแบบ20ปลายๆอะไรเงี้ย หมอผู้หญิงคนเนี้ยนะ ไอ้ที่แบบมือหนักชิบหายเลยมือหนักเจาะโคตรเจ็บเลยเนี่ยตั้งแต่แบบบริจาคมาแบบช่วง 10-20 ครั้งหลังนี้แม่งไม่เคยรู้สึกเจ็บขนาดนี้เลย พอบอกว่าพี่เขาบริจาค39ครั้งแล้วนะครั้งที่39แล้วไอ้คนข้างๆที่แบบแม่งแบบคิดว่าเอ้ยกูแบบบริจาคครั้งแรกก็คงกลัวมั้งอะไรเงี้ยอึ้งเว้ยอึ้งแป๊บนึงก็ คนเรามันคงไม่เหมือนกันหรอกมั้ง <laughs> ไม่ใช่งานแป๊บนึงมันก็แบบพูดเสร็จมันก็เดินไปกันเว้ย เอ้ยไม่ใช่ไอ้คนนี้เดินไปแต่ผู้หญิงอะยังแบบว่ายืนอยู่แบบมาดูถุงผมมั่งเว้ย เหมือนแบบยืนคุยกับเพื่อนทางขวาผมก่อน เพราะเพื่อนมันคนที่คุยกันเมื่อกี้มันดูถุงเลือดของเตียงข้างๆใช่ไหมอยู่ทางขวามือของผมแต่ว่าผมบริจาคข้างซ้ายไง แล้วแบบไอ้หมอนี่ก็เลยเดินมาดูของผมปุ๊บผมก็เลยสารภาพตรงๆว่าอ๋อ คือผมกลัวเลือดครับหมอ ไม่ว่าจะบริจาคกี่ครั้งแล้วแต่ผมก็ยังแบบกลัวเหมือนเดิมอ่ะมันน่าจะแบบเป็นทางจิตมั้งเพราะตอนเด็กผมมีแบบประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องทรมาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้พูดไปว่าคืออะไร แล้วเขาก็อ๋อค่ะ เสร็จแล้วก็แบบ อะไรวะเดินไป จู่ๆว่ามีอีกคนนึงมาจากไหนดูเป็นหมอเหมือนกันแต่ไม่ใช่อีกสองตัวนี้นะไม่ใช่อีหมอที่เจาะอีหมอที่คุยนินทาต่อหน้ากูนี่นะเป็นหมออีกคนนึงเว้ย เดินมาแล้วก็ยื่นของชิ้นนึงให้ผมผมก็รับมาแบบอ๋อขอบคุณครับผ้าเย็นเว้ย หมอบอกว่า เอาไปเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อยนะครับเผื่อจะได้สดชื่นขึ้นคือเห็นกูหน้าซีดแล้วไงแบบเห็นกูสภาพแบบแต่กูไม่เคยเป็นลมนะบริจาคกี่ครั้งไม่เคยเป็นลมเลยแค่แบบว่าเป็นอาการทางจิตว่าเรากลัวไงกลัวเลือด เขาก็มาเช็ดอ๋อขอบคุณครับนี่ก็เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดเสร็จปุ๊บกูแปะหน้าผากเลยแล้วกูก็นอนถ่ายรูปให้เมียดูมีรูปด้วยเดี๋ยวให้ดูรูป เนี่ยถ่ายปุ๊บแปะปุ๊บส่งให้เมียดูเลย คือแบบตอบแบบขอบคุณเขาแต่แบบในใจอายด้วยแบบคือไม่กูโชว์อ่อนขนาดนี้วะแบบ เขาต้องถึงขนาดเอาผ้าเย็นมาให้กลัวกูเป็นลมมั้งแบบให้มาเช็ดหน้าเช็ดตาสดชื่นอ่ะ เรื่องก็มีประมาณนี้แหละแต่อยากบอกอีหมอนี่แบบเจ็บมากเลยแล้วแบบ จริงๆนะพอกลับมาปุ๊บยังไม่หายช้ำเลยนี่ให้ดู นี่ นี่เห็นรอยช้ำไหม เห็นรอยช้ำที่แขนไหม นี่ เนี่ยยังม่วงอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยที่รูปที่แบบถ่ายไว้เมื่อวานอ่ะโอ้โหรูเข็มแม่งแบบใหญ่แล้วแบบเมื่อวานช้ำเยอะกว่านี้อีก คือแบบมันหนักมันมือหนักจริงๆไม่เคยเจาะเลือดแล้วแบบช้ำแบบนี้เลยแล้วแบบเจ็บขนาดเนี้ย ไม่รู้แบบพยาบาลใหม่หรือแบบ หรือมึงแบบคึกเกินไปจนมึงแบบเสียบแบบแรงไปปะวะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเรื่องเล่าแค่นี้แหละครับ แบบหาไหมก็แบบคือตอนนี้มันมานั่งคิดแล้วมันก็ฮาอยู่นะโอ้ยหมอนี่มันแบบเหมือนแบบ อะไรวะพอกูบอกแบบเจ็บมึงก็ไม่สนใจจะถามกูทำเพื่อแต่ตอนนั้นคือไม่มีอารมณ์เจ็บมาแต่ก็โพ่งไม่ได้ใช่ไหมชีวิตอยู่ในมือมัน ก็ประมาณนี้แหละครับ